ของเฮา เป็นป่นน่ะป่นแมงแคงพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไข่แล้วก็มะอึ
แม่น
กับลวกผักอันตำลึง
อืม
อาหารยามเช้า กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำเด้ออากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย น้องตาลมากินข้าวน้ำมื้อนี้
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ
หลังจากบ่ได้พ้อกันเฮิงเติบ จะเป็นหลังใส่ปลาลุงติลูก เอาไงบ้าง
อืม กินข้าวกับลุงป่นแมงแคง กับลวกผัก
แม่ ไม่ใหญ่ได้บ่กินบ่
โอ้ยข้อกะอันนั้นโอ้โห ข้อเรียกว่าเป็นทั้งนี้บ่ได้ รูดโบบ่รู้เป็นสังพี่น้องไปเจ็บ
แม่น้องอันนี้รู้สึกว่า อยากจ่อยลงได้เลยนะ
จ่อยบ่
เออตะกี้คือหนาเบ่งหนาตึง
อืม
นี่เป็นอะไรจึงใส่เสื้อลูกบ่เลยอะไร
ป้าทางนี้ท่วงเมื่อวานเนี่ยว่าต้นซ้ำมันใหญ่จืดเนาะจะว่าจ่อยบ่
บ่แม่นหนานั่น
บ่
อ่ะ รู้สึกว่ามันโหบลง
ตาก็เบิ่ง
ปกติก็เห็นหนาอ้วนหนาเบ่งหั้นนะ ฝั่ง3-4มื้อขึ้นหลัง
ของเดือนคล้องอะไรเดือนนี่ มามามา
บ่ได้รู้สึกได้ว่าตัวเองเบ่งน่ะว่าได้ลูกมาแล้วจะแขนขาเหี่ยวน่ะซะผู้เฒ่า
แม่น
เนาะ
รู้แล้วว่าอ้วนหรือเบ่งเฮาก็
แม่น
ไปมาเห็นแต่คนอื่นท่วงแต่เฮาบ่สังเกตเฮาเองดอก
อืม อืม
แต่ฮู้อยู่ว่าแข้งขาบวมน่ะ แต่บ่ฮู้ว่าหน้าบวมหน้าส่ำใด คนอื่นสิมองเฮาอ้วนส่ำใด
อืม
อืมๆๆ อย่าเฮ็ดหม้อนั่นลูก
ฮัลโหล
เอาไว้ให้มันใหญ่ได้
สบายดีพี่น้องเป็นยัง
กินลูกหลานกิน
ยังได้เลย
อาหารกินแล้ว
เอาค่ะเอา
อ่ะ
จับหม้อ
หืมตัวไปยังถ่ายเนาะ
ยัง
อันนี้อย่าไปเฮ็ดนั่นลูก กัดแล้วลูกเออยับมาไปข้างนอกนี่ลูก
แต่ว่าไปว่าลองปลาลุง
เอออย่าบังอีปลาลุง
คนเก่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินกิน
ได้แซ่บบ่ปวดแมงแคง หืม
เนี่ย
โอ้ยมือคืออยากกันนะวะ
กินลูกหลานกิน
มือ
อยากกินมันเก่งสุดยอด เยอะ กินไม่อิ่ม กินมาอื้อกระเพราพี่น้อง
มันบ่เออ
มัน
มันบ่น้อย
กินกะเพราลูกอ่ะกินกะเพรา เอาข้าวใส่น้ำ
เนยไปบัวบัวมาให้ป้าไป
เอาไม่ใหญ่จืดนะมันลูกไป
เอาไปลูก
ใช้ได้เดี๋ยวบ้อง เอามาให้ไปลูกเด้อลายเติบเด้อ
มากำหนึ่งเลย
เอาไปเฮ็ดดอกแล้ว
อิหยังเกาะ
ไอ้เอ้ยเห็นของเราเด้อ
เออ
เตะ แม่จะกินนะ มันจะยอดมาใส่
มีจ้าเป็นหมอหัวบักบัว
ไม่เอาใส่เลย
ข้างใน
มาแล้วมาแล้ว ฮัลโหล เก่งที่สุดเลยค่ะ
ใส่ได้หยอดเลย กินหลาย
มันอิ่ม
เด้อจิ้มมาเด้อ
มาแม่มา กี่กับบุญบีลงวัดนะ
อย่างนี้หนูเส้นก็เริ่มเป็นนอนอยู่บนนั่งมัน
มันยัง
พอได้บ้าง
หยุดเอง
ต้องแบบลงไปเนาะบุ้มเนาะ
หยุดเองนะจ๊ะก็ มาแม่แม่
ผู้ผ้าลูกศิษย์ประเชง
มันจะอยู่เมืองนะแม่
แล้วประเชงอยู่ใช้บ่ฮู้น้ำเขา ไปอยู่ไปสู่อยู่เรือนในคู่
อืม
เขาก็พังไปจากสั่งแหละเมื่อคนบ่ใส่ใจ
อืม
ตื่นเช้ามาเลย
มันเมื่อยบ่แม่อากาศแบบนี้เนาะ
มันบ่ได้อยากเขา
แม่แม่
อากาศใบไม้ก็
จำกินไปข้อกินอิหยังก็ได้
จำที่แม่ครั้งก็สิเจ็บขนาดเลยเนาะ ไอ้คิวกินข้าวแต่เช้าปกติ
นี่ปวดหัวอะไรกินนะหัวหอม
บ่
เอาบ่
ไทย
พอเนยน่ะเจ็บแก้วโคกเบย
บ่
กูเลยต้องรักแรง
อืม
ข้าววันข้าววันย่างจังรักตัว
แค่นั้น
ไอ้ปลาลุงละ
แถวขางนับโอ้โหแถวขางเนื้อแล้วไปแล้วเออ
รับแล้วเนาะ เราเป็นน้องพูดเหรอวะ เราใจน้องเคยเรา รักง่ายเรา
น้องคือน้องบ่ บ่แม่นแบบ
เคยตอนนี้ บัวเช้า
อืม
เนี่ยละไปกรุงเทพ
เอาว่าบริแทกไว้เขามาเขาเห็นเสือเขาเมื่อ
จะพ่อแม่
พ่อใหญ่จอยนี่
เมื่อนี้ก็เลยแทกไว้
บ่แทกไว้ให้ลูกให้หลาน <laughs> พ่อใหญ่จอยนี่บ่ได้เรื่องนะพ่อใหญ่จอย
เจ้าก็เริ่มไปย่างมาพูด
แม่นเลย
กินมาเออลูกกินกินตักใส่ อืม
มันนี่ก็เลยแทกไว้แล้วไอ้หน่อยจะออกไป เขาคุณจะเท่านั้นเนาะอาจารย์พูดกัน
อืม
แต่ว่ามันยังมาห่อ
ให้เรามันคือจะบ่ฮอดเป็นหยัง
เพราะว่าเคยนะผมอยู่นะ
อ่า
เห็นแก่รถไฟไป
ไปแล้ว
ไปส่งป้า
ไปส่งป่าไป
ปักเซ่
ไปทำงานปักเซ่
นะ
ห่อกล้วย
<laughs> ห่อเมา ห่อกล้วยเมานั่งห่อสบาย เพิ่นไปทำงานปักเซ
แถวใดมีห้านห่อกล้วยเขายังบ่รู้จัก
จ้ะ
หอบกล้วยเป็นหวีนี่เด้ มาลูกมา
ห่อขายใส่เป็นแพ็คเป็นแพ็คใส่แก๊สน่ะบ่จักเนาะแบบ
บ่ห่อคาเครือ
โอ้
มากล้วยมันออกมา เป็นหวีมันสุดแล้วห่อไว้ แล้วมันตื่นเขาก็ตัดเอา
เดี๋ยวไปห่ออยู่ทั้งต้นกล้วย
เขามาส่งแถวปักสองแถวนี่เด้มากล้วยขนาดเลยมา
เอ้ยมากล้วยหอมบ่จ้ากล้วยไข่นะบ่จ้า
กล้วยไข่กล้วยบ่ไข่ห่อเลย
กล้วยน้อยนะ
อื ม
มามามา มามา
เพราะว่ายามันขี้ล่ายามันเป็นเม็ดเป็นหยาดงานเนี่ย
ห่อมากล้วยพุ่นน่ะพี่น้อง
อืม
ทำยังแข่งกับบ่อนะบ่อนะ
มันลายตามแห้งแล้วต้มต้มก็มัน
มันลายอยู่ได้นะโคก
มันให้ไปตากเอา
เดี๋ยวนี้ก็
มีดอกมันกันนะ
อันนี้ เดี๋ยวเอามือจับมัน
ลมคักเนาะ
มาแล้วสิไปหาเตะบาน
นี่เราว่าไปเตะบา
<laughs>
แล้วไปเบิ่งเขาหาสิ
มันไปเบิ่งเอาเตะ
คอยจะใช่ค่ะ
แล้วก็บอกเขามากินข้าว อืม
มาทำลา
อืม
บ่อยจังหวะ
นอนลูกหลานนอนนอนอืม
สิแม่น้องอันนั้นก็ปิ้วเบิ่มๆเนี่ย
แข้งกำลังจะโต
<laughs>
มันเอาไป
พี่โลด เมื่อกี้ตักของเพชรใส่กับอันของประเภทของเอาเนยเมื่อกี้
แมงเคงพี่น้องเอ้ย อืม
ลง มาจับ
ยามนี้คนคือคิงไข่เนาะ
หัวพักอันแม่ที่ กะครึ่งทงยางครึ่ง
อืม
อืม
เอาเมื่อน่ะก็เอา กินเก่งเนาะ มันหมักหัวพัก
อืม หากว่าพักยังมีแต่มาอยู่พี่ได้ จะเอาเมื่อยไผกินจะแซ่เมื่อยไว้ให้เฮือนกินจ้ะ
ทางเบิดได้เพิ่นมักเวลาเพิ่นกินกับป่นกับแจ่ว
เบิดตลอดบ่
อืม
ข้างสียาวๆนี่จักหน่อยบ่
อัน ย่างตัวไป เช้าต่อเครื่องหนึ่ง
อ่า
เช้าหนดเครื่องหนึ่ง
อ่า
ปันเพิ่ง
นั่ง
แม่น้องดำนะ
หาไปเห็นแต่มันลูก
นั่นน่ะไป
กินดองกับลูก
มามันม่วง
อืม
มาบอก
มันบอกว่า
ดูให้แม่ ลูก
ว่าคือเด็กขาลงไปบ่งไปขังขายจนกองกัน
<laughs> เมื่อคืนนี่นะโอ้
ต้องบ่ไปเด็กห้องกลาง
คือได้ปัดตัวนี้นะ
แม่น
นี่ลง สดนี่ฮะไปใส่อยู่ใน
ของนางกิกกี้ใส่งานบ่ได้
เออ เอาโหลดออกเบิดแล้วจะปัดกินเอาเด็กตัวกลาง
อ้าวพ่อใหญ่ไปเอาโหลดเพิ่นบ่ไปกินดอง
บ่
แล้วไปไหนวะ
ไปกับน้องนัด
กินดองหันเขา
พี่น้องคลิปนี้น้องคำสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำเนี่ยเด้อปะลุง สำบายดี